สวัสดีค่ะ ดื่มน้ำอย่างไร ให้ดูเด็กลงอ่าเรามีเทคนิคดีๆนะคะในการดื่มน้ำทุกคนไม่อยากแก่ใช่ไหมคะ และก็อยากสุขภาพดี การดื่มน้ำเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิต ร่างกายเรานะคะมีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นดื่มน้ำให้ได้วันละ สาม ลิตรต่อวัน จะทำให้ร่างกายเราสุขภาพดี ผิวดี หุ่นดี หน้าตาแก่ช้าลงนะคะ น้ำที่ดีก็คือควรเป็นน้ำเปล่าหรือเป็นน้ำแร่หรือเป็นน้ำด่าง เป็นน้ำอัลคาไลน์ที่ร่างกายต้องการนะคะ เพื่อไปปรับสมดุล แต่ที่สำคัญเลยถ้าเราดื่มได้ สาม ลิตร ทุกวันทุกวันทุกวัน สุขภาพคุณจะดีแน่นอนค่ะ และจะทำให้เด็กลงนะคะ ผิวนุ่มเหมือนผิวเด็กเลยค่ะ ดื่มน้ำให้ได้ สาม ลิตรนะคะ เฉลี่ยแล้วต่อวันจะทำให้คุณแข็งแรงห่างไกลโรคไม่มีเบาหวานไม่มีความดันไม่มีไขมัน ถ้าเราดื่มได้แบบนี้ตลอดที่สำคัญค่ะ เราก็จะดูเด็กลงเด็กลง เพราะน้ำไปเติมเซลล์ ไปเพิ่มอาหารเซลล์ ไปล้างสารพิษสารเคมีที่อยู่ในร่างกาย จะทำให้เราแข็งแรง ฉะนั้นวันนี้เทคนิคดีๆ มานำเสนอ คือดื่มน้ำให้ได้ สาม ลิตรนะคะ สุขภาพคุณจะดีแล้วก็แก่ช้าลงค่ะ ไม่เชื่อลองไปทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีสิ่งดีๆเพื่อสุขภาพมาบอกอีกนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ